สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากคราวที่แล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วไม่ใช่คราวที่แล้วนะครับ ก็มาชมบรรยากาศ ชายหาดริมทะเลสวยๆนะครับ บรรยากาศ หน้า ขนอมฮิลรีสอร์ทนะครับ บรรยากาศทะเลสวยๆ มาเดินชมกันนะครับ เก็บบรรยากาศ ช่วงเวลาดีๆ กันนะครับ นะครับ เราก็มาเดินเที่ยวกันต่อนะครับ บรรยากาศชายหาด สวยๆ ที่ขนอมกันนะครับ ขนอมก็มีชายหาดสวยๆ ที่เล่นน้ำทะเล บรรยากาศดีๆกันนะครับ ได้เดินชม บรรยากาศชมวิวสวยๆกัน ผมก็พยายามเก็บวิวบรรยากาศ ทะเลกันนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ชม ในช่วงเวลานี้ ไม่ได้เที่ยวกัน ก็ มาให้ ท่านผู้ชมมาเที่ยวแทนเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชายทะเลแทนเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้อากาศดีมากนะครับ นี่ บรรยากาศดีๆ ที่ นครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอขนอมนะครับ ตรงนี้จะเรียกก็หาดในเพลานะครับ ก็ พาเดินเที่ยวกัน นะครับ อ่าโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ